วันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นนมสดcheesecake ปั่นนะคะ หอมอะเหมือนอารมณ์เรากินไอติม cheesecake เลยอย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นนมสดcheesecake ปั่นนะคะ แล้วก็สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เพราะว่าเน่เคยทำแก้ว สิบหก ออนซ์ไปแล้ว แล้วก็หลายๆท่านขอเข้ามาเยอะเลยค่ะ ว่าอยากจะได้สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์บ้าง วันนี้เน่ก็เลยมาจัดให้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเน่จะมา คำนวณให้ดูด้วยนะคะว่าแก้วเนี้ยเราต้นทุนของเราที่เราใช้อยู่เนี่ยเท่าไหร่นะคะ โดยประมาณค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าสำหรับนมสดcheesecake ปั่นเนี่ยเน่จะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวนมสดรสจืดค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เน่ใช้ของเมจิค่ะ และนี่ก็จะมีตัวซอสcheesecake นะคะ อันนี้เป็นซอสcheesecake ของดาวินชีนะคะ แล้วก็มีนมผสมค่ะ นมผสมอันนี้ก็คือนมข้นหวาน สอง กระป๋อง บวกด้วยนมข้นจืด หนึ่ง กระป๋องนะคะ เอามารวมกันเอาไว้ค่ะ หรือว่าถ้าใครมีนมผสมอย่างอื่นก็คือใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่านี้ก็คือเดี๋ยวถ้าใครไม่ได้ผสมไว้เดี๋ยวนี้ก็จะมาบอกแกะสูตรให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวผงปั่นนะคะ ก็เป็นผงปั่นของดาวินชีเหมือนกัน ตัวผงปั่นนี่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ถ้าร้านเราใช้อยู่ก็ใช้ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็คือแล้วแต่ต้นทุนของแต่ละร้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันค่ะสำหรับเมนูนมสดcheesecake ปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ อัตราส่วนที่น่าจะใช้นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดอย่างนี้ค่ะ เป็นนมสดรสจืดนะคะที่ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ นี่ก็ใส่มาก่อนเลยนะคะ สองร้อย มิลลิลิตร นมสด สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ พอเราได้มาแล้วค่ะ เราก็เทเลยค่ะ ต่อด้วยนะคะ นมผสมค่ะ หนึ่ง ออนซ์ค่ะ หนึ่ง ออนซ์ก็คือนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ บวกด้วยนมข้นจืด สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็ใส่ไปเลย แล้วก็ตามด้วยซอสcheesecake นะคะ ซอสcheesecake ก็คือ สอง ออนซ์ค่ะ นี่ก็บีบมาเลยนะคะ สอง ออนซ์ หวานมากหวานน้อยเราเพิ่มเป็นที่ตัวนมผสมนะคะ ตัวซอสcheesecake ค่ะ ไม่ไม่อยากให้ลดเขาเพราะว่าถ้าเราไปลดเขาเดี๋ยวความ cheesecake มันจะเบาไปนะคะ ก็คือเราใส่สองออนซ์ไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงปั่นนะคะ หนึ่งช้อนตวงค่ะ แบบพอดีพอดีไม่ต้องพูนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่เป็นไร ใส่ไปเลยนะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งตามได้เลยนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์ เอาพูนๆแค่นี้พอนะคะ แล้วก็ปั่นจ้า เมนูมิลเชคนะคะ ยี่สิบห้า วินาทีค่ะ อ้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเทได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเทเราอาจจะมีความแบบว่าโรย cheesecake เขาลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อความน่าทานมากขึ้นอ่า แล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง อันเนียนมากๆลงไปได้เลยค่ะ เนียนกิ๊บเรียบร้อยค่ะโรยซอสอีกนิดนึงก็ได้นะคะ นี่เพิ่มความ cheesecake ขึ้นไปอีกจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับเมนู นมสดชีสเค้กปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะทำง่ายไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเราได้เป็นนมสดปั่นที่อร่อยมากน้อยยังไงค่ะ อืม จะบอกว่า คือมันหอมนมแล้วก็หวานแบบ คือความหวานความหอมความมันความ cheesecake มันลงตัวไปหมดเลยค่ะ อืม แล้วก็ เมนูนี้นะคะต้องบอกว่าทั้งง่ายต้นทุนก็ไม่เยอะนะคะ มาดูกันค่ะต้นทุนเราใช้อะไรบ้างสำหรับนมสดนี่ใช้ สองร้อยมิลลิลิตร สองร้อยมิลลิลิตร เนี่ยเนคคำนวณมาแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้า บาทนะคะ เอานมสด เก้า บาทแล้วนะคะ นมผสมค่ะ หนึ่งออน หนึ่งออนคือ สอง บาทนะคะ สิบเอ็ด บาทแล้วนะคะ สำหรับ cheesecake ค่ะ cheesecake เนี่ยคือเมื่อกี้เราใส่ไป สอง ออนนะคะสองออนเนี่ยเนคคำนวณมาแล้วค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด บาท หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์นั่นเอง แล้วก็รวมกับที่เราโรยๆตีให้ สอง บาทละกันนะคะ เป็นเท่าไหร่คะ สิบสาม บาทแล้วนะคะ ค่ะสำหรับผงปั่นนะคะ ผงปั่นอยู่ที่ สาม บาท เมื่อกี้เนี้ย เก้า สิบเอ็ด สิบสาม ผงปั่นอีก สาม บาท สิบหก แล้วก็น้ำแข็ง แล้วก็แก้ว อย่างนี้เลยค่ะ น้ำแข็งแก้วตีให้ว่า สี่ บาทละกัน ก็คือเท่ากับ ยี่สิบ บาทสำหรับแก้วนี้ต้นทุนนะคะ ถ้ายังไงแล้วก็ลองดูเลยค่ะ ได้มาเป็นเมนูนมปั่น cheesecake ที่อร่อยๆ แล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนค่ะ เพราะว่า cheesecake ตัวนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเราแบบเรากินขนม cheesecake จริงๆอะ อืม หอมอะ อืม หอมหอมหอม cheesecake แบบว่าเหมือนกินไอติมมากกว่าค่ะนี่ว่าอารมณ์ใช่ใช่เหมือนอารมณ์เรากินไอติม cheesecake เลยอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าไงไปลองทำกันดูค่ะเนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะสำหรับเมนูนมสดชีสเค้กปั่นนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ถ้าดูแล้วชอบหรือไม่ชอบไปลองทำกันแล้วเนี่ยมีคำแนะนำติชมอะไรเนี่ยก็ยินดีนะคะ มาคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร อยากจะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้อีกค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กด Subscribe Oriental Coffee ค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ นมสดชีสเค้กปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จ้า ขอบคุณค่ะ